ถ้าจะถามว่าคนไทยคิดยังไงกับคนพม่า ผมว่าน่าจะมีคนไทยหลายคนที่ติดภาพในอดีต ที่พม่าเข้ามาลุกลาน เผาบ้านเผาเมือง และทำลายประเทศไทยซะจนย่อยยับ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ส่วนในปัจจุบันผมว่าคนพม่านั้นเป็นมิตรและไม่มีพิษภัย ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากจะรู้ไหมครับว่าคนพม่านั้นคิดยังไงกับคนไทย ซึ่งก็ได้มีชาวต่างชาตินะครับ ได้เข้าไปตั้งคำถามในเว็บควอร่าไว้ว่า คนพม่าคิดยังไงกับคนไทย ซึ่งผมคิดว่าคำถามนี้น่าสนใจ เพราะอย่างที่รู้กันนะครับว่าในอดีตไทยกับพม่านั้นมีการสู้รบกันมาหลายร้อยปี เรียกได้ว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันเลยทีเดียว แต่ในปัจจุบันนั้นได้เปลี่ยนสถานะจากศัตรูกลายมาเป็นประเทศเพื่อนบ้านแทน อีกทั้งยังมีแรงงานชาวพม่าได้เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากคำถามนี้เองก็ได้มีทั้งชาวต่างชาติรวมถึงชาวพม่า ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไว้อย่างมากมาย โดยความคิดเห็นท่านแรกได้บอกว่า คนไทยมีทั้งเป็นมิตรและไม่เป็นมิตร ในอดีตพวกเรามีการสู้รบกันมาหลายครั้ง แถมพวกเรายังทำให้ทรัพย์สมบัติของประเทศไทยต้องเสียหาย อีกทั้งในปัจจุบันคนไทยก็ได้สอนและยังปลูกฝังความเป็นชาตินิยมกันตั้งแต่ยังเด็ก ทุกโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จะบอกอยู่เสมอว่าคนพม่านั้นเคยลุกรานประเทศไทย ซึ่งนั่นทำให้คนไทยบางส่วนที่ชาตินิยมหรือยึดติดกับอดีตจะมีแต่ความแค้นเคือง และโกรธเคืองพม่าจนมาถึงทุกวันนี้ แต่อาจเป็นเพราะประเทศอยู่ติดกัน มีการไปมาหาสู่ อีกทั้งยังมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน จึงทำให้ทุกวันนี้มีคนไทยหลายคนที่มองข้ามอดีต และก็มองว่าพม่านั้นคือประเทศเพื่อนบ้าน และถึงแม้ว่าความสัมพันธ์อาจจะดูคลุมเครือ แต่สำหรับคนพม่าแล้วประเทศไทยก็เหมือนดินแดนแห่งโอกาส มีคนพม่าหลายล้านคนเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย เหตุเพราะประเทศไทยเจริญ มีรายได้ที่ดีกว่า และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวให้ดีขึ้นได้ ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้ว่า เป็นเรื่องที่น่าเศร้า ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าคนไทยจะเก็บความแค้นได้นานถึงขนาดนี้ ในอดีตพม่าไม่ได้เอาชนะไทยอยู่ฝ่ายเดียว มีอยู่หลายครั้งที่ไทยเอาชนะพม่าได้ อีกทั้งยังมีทาสชาวพม่าเป็นจำนวนมากที่ถูกจับ แต่นั่นก็เป็นเรื่องในอดีต และคนพม่าก็ไม่เอามาใส่ใจ อังกฤษ ฝรั่งเศส และเยอรมันรบกันแทบตาย แล้วดูทุกวันนี้สิ พวกเขาเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ฉันคิดว่าคนไทยควรปล่อยวาง และมองข้ามมันไปให้ได้ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเกิดและเติบโตที่ย่างกุ้ง ฉันไม่คุ้นเคยกับประวัติศาสตร์ไทย แต่ฉันรักประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าเที่ยว และที่สำคัญพวกเขานับถือพุทธศาสนา และถึงแม้ว่าพวกเขาจะสูญเสียวัฒนธรรมและประเพณีโบราณไปหลายอย่าง แต่พวกเขาก็ได้ความก้าวหน้าเข้ามาแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการผลิต สินค้าไทยมีคุณภาพ เรารักสินค้าไทยมากกว่าสินค้าจีน โดยรวมแล้วฉันรักคนไทยและรักประเทศไทย ท่านต่อมานะครับ เพื่อนคนไทยเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนเด็กๆ พวกเขาเคยเล่นการต่อสู้ระหว่างกษัตริย์ไทยกับกษัตริย์พม่า ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับการเล่นตำรวจจับโจร โดยเปรียบไทยคือตำรวจและพม่าคือโจร มันน่าตลกสิ้นดีที่คนพม่าไม่เคยเล่นกันแบบนั้น ชาวต่างชาติท่านต่อมาได้บอกว่า ในอดีตญี่ปุ่นกับจีนก็เคยต่อสู้กัน และในปัจจุบันพวกเขาก็ยังโกรธเคืองกันอยู่ ส่วนประเทศไทยเคยถูกพม่าทำลายบ้านเมืองจนย่อยยับ แต่ในปัจจุบันคนไทยกลับรับแรงงานพม่าเข้ามาทำงานหลายล้านคน แถมยังอยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่มีปัญหา คนไทยสุดยอดมากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา คนพม่าถูกสอนว่าคนไทยนั้นเป็นคนไม่ดี ฉลาดแกมโกง และสอนให้รู้สึกภูมิใจกับอดีตที่เคยเอาชนะประเทศไทยในการรบได้หลายครั้ง พวกเราถูกล้างสมองโดยทหาร และนั่นก็เพื่อเหตุผลทางการเมือง แต่ทุกวันนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว ฉันเคยไปเที่ยวที่กรุงเทพ และทำให้ฉันได้รู้ว่า คนไทยเป็นมิตรและใจกว้างมาก พวกเขาคิดเสมอว่าเราคือเพื่อนบ้าน ประเทศไทยก้าวหน้าและเจริญกว่าเราทุกอย่าง และสิ่งที่ฉันอยากจะสื่อก็คือ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเชื่อในหนังสือเรียนทั้งหมดก็ได้ ท่านต่อมานะครับ แฟนชาวไทยของฉันไม่ชอบคนพม่า และชอบดูถูกพวกเขา แม้ว่าแม่บ้านของเราจะเป็นชาวพม่าก็ตาม มีชาวพม่าเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยถึง สอง ล้านคน ซึ่งจำนวนที่แท้จริงอาจจะมากกว่า สี่ ล้านคนด้วยซ้ำ และส่วนใหญ่ก็จะลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหลักที่คนไทยส่วนใหญ่ชอบดูถูกคนพม่า เพราะพวกเขามองว่าคนพม่านั้นคือชนชั้นแรงงาน ความคิดเห็นต่อมาเป็นของคนไทย มีคนไทยหลายคนที่คิดว่าในอดีตพม่านั้นคือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ในขณะเดียวกันคนไทยก็ให้ความเคารพพวกเขา เพราะฉะนั้นจึงไม่มีความขัดแย้งระหว่างเรา ในบรรดาประเทศเพื่อนบ้าน คนพม่านั้นถือเป็นคนที่ประเทศไทยรักมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเทียบกับลาวหรือกัมพูชา อีกทั้งยังมีคนไทยเป็นจำนวนมากที่ชอบเดินทางไปเที่ยวที่พม่า มากกว่าไปเที่ยวที่ลาว กัมพูชา หรือมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมา คนไทยมีศีลธรรมน้อยลง ครอบครัวไทยที่ยากจนต้องอาศัยลูกสาวเพื่อความอยู่รอด ดังนั้นจึงมีการค้าประเวณีเกิดขึ้นทุกที่ โสเภณีไทยถูกส่งออกไปทั่วโลก อีกทั้งยังมีเรือประมงของไทยที่มักจะเข้ามาลักลอบจับปลาในน่านน้ำของพม่า แต่คนไทยก็จะหนีรอดไปได้ทุกครั้ง เพราะเรือของพวกเขานั้นเร็วกว่า ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเป็นชาวต่างชาติและเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย จากประสบการณ์ของฉัน คนไทยไม่ได้สนใจในเรื่องราวของประวัติศาสตร์มากนัก พวกเขามักจะมองคนพม่าด้วยความเห็นอกเห็นใจ ในฐานะคนยากจน ท่านต่อมานะครับโดยความที่ประเทศอยู่ติดกันทั้งยังนับถือพุทธศาสนาเหมือนกันดังนั้นคนพม่าจึงรู้สึกดีใจกับประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จทางด้านเศรษฐกิจและคนพม่าส่วนใหญ่ในทุกวันนี้ก็มีประเทศไทยเป็นแบบอย่างอีกทั้งความรู้สึกลึกๆแล้วฉันคิดว่าคนไทยเหมือนกับญาติพี่น้องไม่รู้ทำไมเหมือนกันหรือในอดีตที่ผ่านมาเราเคยทะเลาะกันบ่อยมากทะเลาะกันจนรู้สึกผูกพัน ความคิดเห็นต่อมาเป็นของคนไทยฉันไม่เคยเกลียดคนพม่าฉันเป็นนายจ้างแล้วก็เคยจ้างแรงงานพม่าอาจมีแค่คนไทยโง่ๆบางคนเท่านั้นที่มีปัญหาถ้าพวกคุณเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายและไม่สร้างปัญหาพวกเราก็ยินดีต้อนรับ ชาวต่างชาติท่านต่อมาได้บอกว่าในปี สองห้าสี่สอง ฉันได้รับเชิญให้ไปสอนที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพฉันเพิ่งมาจากอเมริกาและก็ยังใหม่กับประเทศไทยดังนั้นจึงมีเหล่าอาจารย์ชาวไทยอาสาพาฉันไปเที่ยวและมีอยู่ครั้งหนึ่งเราได้ไปเที่ยวที่เมืองโบราณจังหวัดอยุธยาซึ่งตามประวัติศาสตร์แล้วเมืองนี้ได้ถูกทำลายโดยกองทัพพม่าเมื่อปี สองสามหนึ่งศูนย์ และในปัจจุบันอยุธยาก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังและการเดินทางในครั้งนี้พวกเราไปกันทั้งหมดหกคนแบ่งเป็นอาจารย์ชาวไทยสี่คนอาจารย์พม่าหนึ่งคนและก็ฉันที่เป็นคนอเมริกันเพียงคนเดียวอาจารย์คนไทยได้เล่าให้ฟังว่าคนพม่าเป็นคนไม่ดีที่มาลุกลานและทำลายประเทศไทยส่วนอาจารย์พม่าก็บอกว่าสิ่งที่คนพม่าทำก็คือสิ่งที่คนไทยเคยทำกับพม่าเช่นกันพอได้ยินแบบนี้แล้วฉันรู้ได้ทันทีเลยว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่สงครามก็ยังไม่เคยจบ ท่านต่อมานะครับฉันมั่นใจว่าฉันจะสามารถเอาชีวิตรอดที่ประเทศไทยได้เพราะตอนที่ฉันไปเที่ยวที่กรุงเทพฉันได้ยินคนพูดภาษาพม่าเต็มไปหมด ความคิดเห็นต่อมามีเด็กพม่าหลายคนที่เกิดที่ประเทศไทยพวกเขาไม่ได้รับการศึกษาที่ดีพอและเด็กเหล่านี้แหละที่บอกว่าประเทศไทยนั้นคือบ้านเกิดของพวกเขาจากนั้นก็มาต่อว่าประเทศพม่าโดยที่ไม่ได้นึกถึงเลยว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษของพวกเขานั้นมาจากพม่าพวกเขาชอบประเทศไทยเพราะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายไม่ต้องอดอยากฉันได้ยินทีไรรู้สึกเศร้าใจทุกที และความคิดเห็นท่านสุดท้ายเป็นของคนไทยในอดีตไทยกับพม่าเคยทำสงครามกันมาหลายครั้งด้วยเหตุนี้เองคนไทยส่วนมากจึงจดจำภาพพม่าในมุมที่ไม่ดีแต่อย่างไรก็ตามในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีชาวพม่าเป็นจำนวนมากได้เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยแถมยังทำแทบทุกสายอาชีพเลยทีเดียวไม่ว่าจะคนงานก่อสร้างพนักงานเสิร์ฟลูกจ้างร้านขายของรวมถึงผู้ช่วยคลินิกรักษาโรคตอนที่ฉันอยู่ที่เชียงใหม่บางวันฉันรู้สึกว่าฉันคุยกับคนพม่ามากกว่าคนไทยซะอีกและความประทับใจของฉันที่มีต่อคนพม่าก็คือพวกเขามีความอ่อนโยนและไม่เสแสร้งมันทำให้ฉันนึกถึงนิสัยของคนไทยเมื่อหลายปีก่อนและฉันก็คิดว่าคนพม่าเนี่ยแหละที่มีจิตวิญญาณที่ใกล้เคียงกับคนไทยมากที่สุดและฉันก็อยากให้คนไทยอีกหลายคนได้รู้จักกับคนพม่าในมุมที่แท้จริงมากกว่าภาพจำในหัวของเขา ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าความคิดเห็นของคนพม่าส่วนใหญ่นั้นจะออกแนวเจียมเนื้อเจียมตัวและให้เกียรติคนไทย จะมีบ้างที่ต่อว่าประเทศไทย แต่ก็เป็นการต่อว่าที่รับได้ เพราะอยู่ในหลักความจริง และผมก็เชื่อนะครับว่าถ้าคนพม่าเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยอย่างถูกกฎหมาย ไม่ขโมยทองหรือขโมยกระเป๋านักท่องเที่ยวเหมือนอย่างกับบางประเทศ คนพม่านั้นก็จะเป็นที่รักของคนไทยได้อย่างแน่นอน และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ